ครับมาดูข้อสุดท้ายของตอนที่1ครับข้อ15น้องอ่านโจทย์เลยครับ โจทย์ยาวหน่อยนะครับข้อนี้ ครับมาดูกันเลย ในการแข่งขันเกมอักษรไขว้รอบแรกนะครับมีผู้เข้าแข่งขัน 10,000 คน คะแนนจากการแข่งขันรอบแรกมีการแจกแจงแบบปกติด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 20 กรรมการพิจารณาให้รางวัลกับผู้เข้าแข่งขันเป็นจำนวนไม่เกินครึ่งของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดนะครับ โดยผู้ที่ได้คะแนนสูงกว่า215คะแนน ผ่านเข้าไปแข่งขัน ในรอบถัดไป และให้ผู้ที่ได้คะแนนสูงกว่า210คะแนนแต่ไม่ผ่านเข้า รอบนี่ได้รางวัลปลอบใจนะครับ ถ้ามีผู้ได้รางวัลปลอบใจ267คน แล้วคะแนนจากการแข่งขันรอบแรกจะมีค่าเฉลี่ย เลขคณิตเท่ากับข้อใดต่อไปนี้เมื่อกำหนดให้พื้นที่ A ใต้โค้งปกติมาตรฐานระหว่าง z เท่ากับ0ถึง z เท่ากับ k เป็นไปดังตารางต่อไปนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตารางนะครับข้อกอไก่170ขอไข่175คอควาย180และงองู185นะครับ ข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องสถิตินะครับ ก็ลองไปดูกันเลยครับข้อนี้ไม่ยากนะครับ ก่อนอื่นพี่สมมติค่า ต้องใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตใช่ไหมครับก็สมมติคะแนนกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตมาเลย สมมุติให้คะแนนจากการแข่งขันรอบแรกก่อนนะครับ มีค่าเฉลี่ยเลขคณิต เป็นมิวนะครับ เพราะฉะนั้น เรามาดูค่ามาตรฐานกันก่อน ค่ามาตรฐาน z นี่มันหาได้ยังไงนะครับ มันก็คือ z เท่ากับ x คือคะแนนใช่ไหมครับ ลบด้วย ตัวนี้ส่วนด้วยซิกมา แล้วตรงนี้ก็จะไปค่อยไปดูพื้นที่แล้วว่ามันอยู่ตรงไหนของส่วนโค้งนะครับ ส่วนโค้งปกติมาตรฐาน เพราะฉะนั้นพี่จะได้ว่า ผู้ที่มีคะแนน มากกว่า 200 เอาเป็น 215 คะแนนก่อนนะครับ คิดเป็นค่ามาตรฐาน ก็คือ z เท่ากับ 215 ลบด้วยมิว ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานโจทย์กำหนดให้แล้วครับคือ 20 ก็แทนลงไป แล้วจะได้ว่าผู้ที่มีคะแนน 210 คะแนนก็แทนลงไปเหมือนเดิมนะครับ 210 ลบมิวส่วน 20 ใช่ไหมครับ ตรงนี้ คราวนี้ดูไงต่อ เขาบอกว่ากรรมการพิจารณาให้รางวัลกับผู้เข้าแข่งขันเป็นจำนวนไม่เกินครึ่งของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด ก็แสดงว่าคะแนนที่ได้รับรางวัลนะจะไม่ต่ำกว่าค่ามิวใช่ไหมครับ เราก็เลยต้องพิจารณาพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติมาตรฐานเฉพาะส่วนที่อยู่ด้านขวาของแกนกลางใช่ไหมครับ อันนี้ก็ เรากำลังตีโจทย์อยู่นะครับตอนนี้ กรรมการให้รางวัลไม่เกินครึ่ง แสดงว่าเราก็ต้องพิจารณา พวกที่ได้มากกว่ามิวใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เราลองสังเกตก่อนว่า z1 ลบ z2 เท่ากับเท่าไหร่ z1 คือนี้นะครับ z2 คือนี้ 215 ลบมิว ส่วน 20 ลบด้วย 210 ลบมิวส่วน 20 นะครับ อันนี้น้องจะออกมาได้เป็น5ส่วน20 ใช่ไหมครับ ซึ่งออกมาเป็น 0.25 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นโจทย์บอกว่าให้รางวัลปลอบใจคือคะแนนสูงกว่า 210 แต่ไม่เกิน 215 นั่นก็คือค่ามาตรฐานต้องสูงกว่า z2 แต่ไม่เกิน z1 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่ได้รางวัลปลอบใจเนี่ยมี267คน ใช่ไหมครับ จากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 1,000 คน 10,000 คนนะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าอะไรพื้นที่ใต้เส้นโค้งปกติของเราต้องเป็น เท่าไหร่ครับ ก็เป็นตามอัตราส่วนเลยใช่ไหมครับ 10,000 ซึ่งมีค่าเท่ากับจุด0267ใช่ไหมครับตรงนี้ ก็แสดงว่า พื้นที่ที่ได้รางวัลปลอบใจนี่คือระหว่าง Z1 และ Z2 ก็คือพวกที่ได้รางวัลปลอบใจใช่ไหมครับก็จะเท่ากับ 0.0267 ไปด้วยนะครับ ต่อไป เราก็มาลองสังเกตตารางดูนะครับ เราลองมาสังเกตตารางดู ตารางบอกว่าอะไรตารางเราก็ลองมาดูว่าณตำแหน่ง z เป็นเท่าไหร่เนี่ยเวลาเอามาลบกันแล้วพื้นที่มันจะได้จุด0267นะครับ ถ้าน้องลองสังเกตดีๆคือ ตัวนี้นี่ จะออกมาเป็น 1.5 กับ 1.75 ใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะถ้าลองเอาพื้นที่มาลบกันดูนะครับ น้องจะได้ว่าจุด4599หรือพื้นที่ตั้งแต่0ถึง 1.75 นะครับลบด้วยพื้นที่ตั้งแต่0ถึง 1.5 4322 4332 จะมีครับจุด0267ก็แสดงว่าน้องได้ว่า Z1 ของน้องนี่ต้องเป็น 1.75 ใช่ไหมครับ และ Z2 ของน้อง ต้องเป็น 1.5 เพราะฉะนั้นพี่แทนลงสมการเดิมพี่จะได้ว่า 1.75 นี่ ก็คือตรงกับคะแนนของคนที่215คะแนน215นะครับโทษทีส่วน20ก็35เท่ากับ215ลบมิว หรือมิวของน้องนี่ ก็จะออกมาได้เป็นเท่าไหร่ครับ180ใช่ไหมครับ หรือถ้าน้องไม่มั่นใจว่าน้องทำถูกหรือเปล่าน้องก็เช็คอีกตัวก็ได้คืออะไร 1.5 ของน้องก็จะเท่ากับ210ลบมิว ส่วน20ใช่ไหมครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันคูณไปก็ได้เป็น30เท่ากับ210ลบด้วยมิว มิวของน้องก็จะออกมาเหมือนกันเป็น180ใช่ไหมครับสำหรับข้อนี้ อันนี้ไม่งงเนาะ ก็คือน้องต้องพยายามหาพื้นที่ว่าพื้นที่ หาค่ามาตรฐานที่พื้นที่ของจาก0ถึงจุดตรงนั้นแล้วมันต่างกันเนี่ยเท่ากับจุด0267เพิ่มว่าตรงนี้นี่ ตรงกับ 1.75 นะครับแล้วตรงนี้นี่ ตรงกับ 1.5 ใช่ไหมครับ ก็แสดงว่า 1.75 นี่ ค่ามาตรฐานนี้ตรงกับคะแนนที่ 215 และ 1.50 ตรงกับ คะแนน 210 แก้ไปแก้มาก็จะได้ว่ามิวเท่ากับ 180 นะครับ ข้อนี้ก็จะได้ว่ามิวเท่ากับ 180 ตอบข้อคอควายนะครับ ครับแล้วก็มาดูความรู้ที่ใช้ในข้อนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับข้อนี้ก็ไม่ยาก ข้อนี้ก็เป็นเรื่องสถิติแล้วการใช้เส้นโค้ง มาตรฐานปกติธรรมดานะครับ จุดหลักเลยก็คือคะแนนที่200คะแนน215กับคะแนน210มาคิดค่ามาตรฐานได้2ค่านี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าอะไร แต่ว่าน้องรู้แล้วนี่ ว่าพื้นที่ระหว่าง2ตัวนี้นี่มันก็คือพื้นที่ของคนที่ได้รางวัลปลอบใจซึ่งคิดเป็นพื้นที่ได้คืออัตราส่วนของคนที่ได้รางวัลปลอบใจกับคนทั้งหมดก็คือ 0.0267 แสดงว่าพื้นที่ 0.0267 นะ คือพื้นที่ระหว่าง Z1 กับ Z2 น้องก็พยายามไปดูว่าจุดไหนที่มันลบกันนี่ ค่ามาตรฐานพื้นที่ของค่ามาตรฐาน2ตัวลบกันอะไรได้ 0.0267 นะครับก็ตรงกับอะไรครับ 1.75 กับ 1.50 ใช่ไหมครับ พอสุดท้ายน้องแก้ไปแก้มาน้องก็จะได้คำตอบข้อนี้ออกมาว่าเป็น180นะครับข้อนี้ก็เลยตอบ180ครับลองกลับไปดูอีกทีนะครับ